นัดอย่าผิดนัด อุตส่าห์ confirm วันนัดกันอย่างมั่นคง อยากให้เธอมาให้ตรงวัน
เฮ้ย ไอ้บ้าเล่นอะไรวะตกใจหมดเลย
เล่นอะไรพี่ก็พี่ผมรออยู่นี่ไม่เหรอ อ๋อ พี่ โจรโรคจิตสมัยเนี้ย มาถึงขนาดงัดบ้านแล้วไปลักพาตัวเลยเหรอพี่
เรื่องนะช่างมันเถอะตอนนี้หาเจี๊ยบให้เจอก่อนแล้วกัน โทรหาเจี๊ยบเขาบ้างยังเนี่ย
โทรไปก็เท่านั้นนะพี่ ตอนที่ผมไปตามเจี๊ยบในห้องอ่ะเขาลืมโทรศัพท์มือถือทิ้งไว้อ่ะ
หมาจะหอนทำไมวะเนี่ย
พี่ไม่ให้มันหอนอ่ะพี่ให้มันร้องเพลงเหรอพี่
บ้า เอางี้แล้วกัน ก็ไปหาด้านโน้นนะ เดี๋ยวจะไปหาด้านนี้เอง
แยกกันเลยเหรอ
อืม ไป
เออ พี่นัท พี่นัท
อะไร
ผมว่า พี่ไปหาด้านนู้น ผมไปหาด้านนี้ดีกว่า
โอ้ทุย ป๊อป ไป เอ้ยนัท
เออ
ฉันจะบอกว่าระวังตัวด้วย ไป เฮ้ย
จะร้องทำไมเนี่ย
โอ้ยกลับมาเมื่อไหร่
พี่ มีเสียงหมาหอนด้วยอ่ะ ปอบปะเนี่ย
ปอบอะไรอยู่ในกรุงเทพวะ
ปอบเด็กเทพไง
บ้า ใครอะ ฉันถามว่าใคร ไม่เอามาตีนะ ไอ้แซคไปอยู่ในนั้นทำไมวะ
พอดีผมไปดูหนังกลางแปลงกับเพื่อนมา กลับบ้านดึกกลัวอาจารย์ป้าจะด่าเอา
โอ้โหแล้วแกเขย่าต้นไม้ทำไม
ก็มดมันกัดผมนะพี่
ไอเรานึกว่าปอบเด็กเทพ
งั้นเข้าไปนอนบ้านฉันแล้วกัน
ขอบคุณครับ
ไปไปได้ละ ไปดิ
ทำอะไรกันอ่ะ อ้าว โอ๊ยโอ๊ยตายตายกันทำไมเนี่ย ตายตายกันทำไม โอ้
อาจารย์ป้า
ยตาแตกเลย
เออ
ไม่เหยียบขาป้าทำไมลูก ตาแตกไม่พอไม่เหยียบขา อะไรลูกโอ้ดีดีโอ้ยเบาๆสิลูก ตรงตรงนี้นิดนึงนะ โอ้ยพอพอพอก่อนดีกว่า นี่ลูกนัด บอกเพื่อนเราด้วยนะว่าบ้านเราเนี่ยต้องมีอารยธรรม ไม่ใช่ทำตัวเป็นคนเถื่อนเอะอะก็ใช้กำลัง ป้าแค่เดินไปดูในแสงถูกชกเข้าเบ้าตาเต็มเต็ม
อาจารย์ป้าครับผมว่า ประคบตาก่อนดีกว่านะครับ
จ้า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 โอ้ยไม่ใช่ตานี้ลูกตานี้จ้าแม่ตานี้ลูก
ผมขอโทษจริงๆครับอาจารย์ป้า เมื่อกี้ผมตกใจมากเลยครับ
โอ้ยเบาลูกเบาลูก
เฮ้ย ไอ้แสบมันไปบอกว่าเอ็งต่อยเมียข้าเลยไอ้นัท
ผมขอโทษครับลุง ผมทำไปเพราะผมตกใจมากครับ
เฮ้ย ไม่ได้จะว่า แต่จะชม ว่านายแน่มาก
ฟังไหม
จ๋า เออ มันตกใจ โถอย่าว่าแต่เองจะตกใจเลยว่าเฮ้ยก็ข้านอนอยู่ด้วยกันทุกคืนทุกคืนยังไม่ชินเลย นี่คืนก่อนเขาไปเข้าห้องน้ำตอนดึกนะเขาไปยืนสีฟันอยู่แฟดแฟดแฟดตกใจหมดเลยนึกว่าปอบกำลังแทะไส้
เดี๋ยวฉันจะแทงหัวแกน่ะ เลิกพูดเรื่องนี้ได้แล้วนะฉันว่าเราไปแจ้งตำรวจดีกว่า
โอ้ยอะไรกันก้อยนัดมันบอกมันไม่ได้ตั้งใจจะถึงแจ้งตำรวจเจ้าเหรอ
ปะโถยก็ฉันไม่ได้หมายความถึงในนัดนี้ฉันหมายความถึงหนูเจี๊ยบเพื่อนลูกนัดที่มาค้างที่บ้านแล้วจู่ๆก็หายตัวไป
เฮ้ย เฮ้ยนี่ เพื่อนเองสองคนหายตัวไปอย่างนั้นเหรอวะ
ใช่ครับลุง แต่ผมไม่แน่ใจว่าเจี๊ยบจะโดนพวกโรคจิตจับตัวไปหรือเปล่าครับ
โอ้โหเว้ย
เฮ้ยใคร ใครโดนโจรโรคจิตจับตัวไปเหรอ
เฮ้ยบักกิต
อะไร
ทำอะไรมาวะเลือดโชกเลย
เฮ้ยคืออย่างงี้พี่นัท คือว่าผมเนี่ยพี่นัทเฮ้ยพี่นัท พี่นัททำไมหน้าเหี่ยวจังวะเนี่ย
โอ้ย เดี๋ยวกูยันกลับทางเก่าเลย
แม่
ไอ้นัทอยู่ข้างหลังนี่
แล้วยืนขวางมาวะ
อ้าวมึงมาดึงหน้ากูทำไมอ่ะ
อ้าวเจอเถียงอีก
เดี๋ยวตบหัวเลยแม่แล้วไปทำอะไรมาว่าเมาเละเทะมาอย่างเงี้ย
ก็ไอ้น้องไก่ของฉันแล้วเนี่ย ฉันไม่บอกรักน้องเขาตรงๆแทนที่เขาจะรับรักผม
เออ เออ
ก็ดันบอกผมไม่รักกับลิง
ว้า
คิดแล้วมันแซดจริงๆ พี่เราไม่เข้าใจเลย หน้าพี่เหมือนลิงมากเลยหวาน ไม่เข้าใจเลยหวานเลย หวานหวาน หวานทำไมหน้าตาขี้เละขี้เหลวเนี่ย
โอ้ยนี่มึงเมียกู
เอา เอาเมียลุง
เออ
แหมเขียวเป็นตุ๊กแกเลย
นี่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 
ตบน้ำหน้ามึง
นี่วันนี้มันเป็นอะไรนะฮะมีทั้งคนหายทั้งคนเมา
แถมมีคนโดนต่อยด้วย
แต่มาใครโดนต่อย
โอ้
เอาไหม
ทะเลาะกันตลอด
เปล่าจ้า
เฮ้ยนัด ฉันว่าฉันไปตามหาเจี๊ยบอีกทีดีกว่าวะ
ผมไปด้วยพี่
นัดจะไปไหนกันเหรอจ๊ะ
ไปตามหาเจี๊ยบ
เออ
เจี๊ยบ
เจี๊ยบไปไหนมา
ก็เจี๊ยบหิวสิก็เลยไปหาอะไรกินหน้าปากซอยอ่ะร้านเนี้ยมันดันปิดอ่ะเออว่าแต่เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ก็บ้านเราสองคนเลยดิโดนโจรโรคจิตงัดอ่ะ อืม แล้วประตูอ่ะก็ยังมีรอยเลือด แถมเจี๊ยบก็ยังหายไปอีก เราสองคนอ่ะก็เลยคิดว่าเจี๊ยบโดนโจรโรคจิตลักพาตัวไป
โอ้ เฮ้ย เดี๋ยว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 ถ้าหนูเจี๊ยบไม่โดนโจรโรคจิตจับตัวไปแล้วใครงัดบ้านไอ้นัดวะ
เออใครล่ะ
เออ
ผมเอง
ฮะ
ผมเนี่ยแหละครับคือผมลืมกุญแจไว้บ้านพี่นัทพอกลับมาประตูมันดันล็อกล็อกก็ทำไงมันก็ต้องงัดเนี่ยพองัดไปงัดมาก็ถลาเลย เนี่ยหัวเลยไปฟาดเนี่ยเลือดออกเลยอ่ะ
โอ้ย ครับจริง
ตกลงคนที่งัดบ้านฉันก็คือแก
ถูกต้องแล้วครับ
แล้วตกลงเลือดที่หน้าประตูก็คือแก
ถูกต้องแล้วครับ เจ๋งปะล่ะ โอ้ย
เจ็บปะล่ะ
เจ็บแน่
แม่ตบน้ำมาเอ้า แปลว่าไม่มีโจรโรคจิตตามมา ดึกแล้วเว้ยบ้านใครบ้านมันแยกกันไปนอนไปไปไปลูกไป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  อ้าวจีนรอกินไส้หรือไง
ลมเสียนะเจ็บตาลมเสีย
เห็นแล้วจ้าเห็นแววตาก็รู้
อ้าว
ร้อยติมเหรอวะ
มีเรื่องอะไรกันเหรอครับผมมาช่วยแล้ว
โอ้โห แล้วจะเอาอะไรไปตีเขาวะ
หยิบผิดครับ
โธ่ เวน อยากทำปืนลั่นใส่คนจ้างเองมาจริงๆ
มาดีแล้ว
ไปไปนอนไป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 ไอ้แตกปิดประตูบ้านเรียบร้อยด้วยโอ้
คือ นัดคือเจี๊ยบขอโทษจริงๆนะเจี๊ยบขอโทษจริงๆเจี๊ยบทำให้ทุกคนวุ่นวายไปหมดเลยอ่ะ โทษอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเจี๊ยบคือนัดเห็นเจี๊ยบปลอดภัยเนี่ยนัดก็ดีใจแล้ว
อ้าว แต่นัดอ่ะเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ นัดเห็นเจี๊ยบปลอดภัยก็จริงนะ แต่ในใจอ่ะก็ยังห่วงอยู่อ่ะ เจี๊ยบปะ
ไม่เป็นไร กลับมาก็ดีใจแล้ว
น่ารักขึ้นเยอะ